เราเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ อ้าวแล้วพวกเธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พวกเรากำลังมาเที่ยวกันณแดนแห่งหนึ่งแล้วพวกเธออยู่ที่ไหนกันมา ฉันอยู่ที่ดอกไม้บ้านดอกไม้ประดิษฐ์ อ้าวแล้วพวกเธอทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ เป็นเพราะว่าแม่ของฉันได้แต่งตัวให้พวกเราสวยงามอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดที่บ้านเลขที่นี้นี้หรือติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้จบ ฮะอะไรอ่ะ พวกเธอคือใคร
เราคือเมไม ลิซ่า
และพวกเธอมาที่นี่ได้อย่างไร ทำไมเธอช่างสวยงามขนาดนี้ เธออยู่ที่ไหนเหรอ
เราอยู่ที่บ้านดอกไม้ประดิษฐ์
เหรอ แล้วเราจะเจอเธออีกไหม
เจอที่ บ้านดอกไม้ประดิษฐ์ เลขที่ 93/83 หมู่ 4 ตำบลบางศรีเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี
ดีใจมากเลย เธอมีเบอร์ติดต่อไหมล่ะ
เบอร์ติดต่อของเรานะ เลขที่ 0867859415
เรารักพวกเธอจังเลย เนี่ยเอามาถ่าย
อะไรจังหวัด
ได้
เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ
จะยาว
ต่อไปก็เป็นพิธีการของพนักงานจะมาสปาตัวให้ดูนะคะ ไอ้พูดมันใจง่ายจริงว่า ให้มันสปาจริงๆเออนั่นแหละ
ค่ะเป็นวงกลมๆนี้นะคะ ค่ะทั้งสองตัว ในตัวนี้พอเราใช้แล้วเนี่ยมันมีน้ำมันมะพร้าวในการเคลือบผิวด้วยนะคะเป็นเซลล์ผิว การผลัดเซลล์ผิวให้ผิวอ่อนนุ่ม
เอาช่วย
ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ
ขอนิ้วโป้งคุณไม่ต้องกดอะไรไว้ เวลาคุณจะบันทึกเสร็จ
หลายๆภาคของเรานะมีอะไรบ้างอย่างขอแนะนำคุณนิดนะมาเป็น สินค้าโอท็อปของ
อันนี้ผ่านการพาสเจอไรส์มาแล้วจะเก็บไว้ได้หลายวันนะคะ ส่วนอันดับต่อไป ภาคตะวันออกนะคะ ก็ต้องมีทะเลเพลิน ทะเลเพลินของเรานี้จะมีปลาหมึกนะคะ แล้วก็จะมีกุ้ง มีเม็ดมะม่วง ของขบเคี้ยวกรุบกรุบไม่ว่าคุณจะนั่งเล่น คุณก็หยิบมาทานได้ คุณขับรถ คุณก็หยิบมาทานได้ สามารถทานได้และเป็นของฝากได้นะคะ
เราจะแนะนำเกี่ยวกับลูกประคบนะคะ ลูกประคบนี่เป็นโบราณใช้มานมนานนะคะชุดนี้เป็นชุดที่ ฝรั่งชอบมากนะคะ ข้างในก็จะมีไพลมีขมิ้นเป็นส่วนผสมแก้เคล็ดขัดยอก ขอสวัสดีค่ะชุดเราบอกว่าวันนี้เรามาจังหวัดตราด เราพูดไม่ได้ คุยกัน นี่เป็นพิธีกร นะช่วยชะลอความชรานะคะ ผมนะคะ แล้วก็ใช้บำรุงผิวกายได้ ฝรั่งจะใช้นวดตัวนะคะ ถ้าอาบแดดผิวจะเป็นสีแทนนะคะ